พี่น้องครับคุณผู้ชมครับเคยเห็นสังเกตเบิ่งครับยายที่อยู่ในธนบัตรนะครับเป็นเรื่องราวของ ยายครับ ยายกลายเป็นเรื่องเล่าจากรุ่นลูก รุ่นหลานผ่านภาพประวัติศาสตร์ภาพนี้ครับบนเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินทางสามแยกชยางกูลไปทางเรณูนครตำบลพระกลางทุ่งอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมเมื่อบ่ายของวันที่สิบสามเดือนพฤศจิกายนพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมพระสกนิกรภาคอีสานเป็นครั้งแรกคุณยายตุ่มจันทนิตหญิงชราวัยร้อยสองปี เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก อยู่ที่บ้านธาตุน้อย ตำบลพระกลางทุ่งอำเภอธาตุพนมห่างจากจุดที่ทางราชการกำหนดให้เป็นจุดรับเสด็จประมาณเจ็ดร้อยเมตรแล้วก็คุณยายได้ไปรอเฝ้ารับเสด็จแถวหน้าสุดเพื่อให้ได้ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทมากที่สุดเท่าที่จะมากได้พร้อมด้วยดอกบัวสายสีชมพูจำนวนสามดอก ตั้งแต่เช้าจนฮอดบ่ายแสงแดดกระแผดเผาจนดอกบัวสายในมือของยายนี่เหี่ยวโรยแต่หัวใจความจงรักภักดีของหญิงชรายังคงเบิกบาน ในเมื่อในหลวงเสด็จมาถึงกระตรงมาที่คุณยายคุณยายก็ได้ยกดอกบัวสายที่โรยราสามดอกนั้นขึ้นจนเหนือศีรษะแสดงความจงรักภักดีอย่างสุดซึ้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงโน้มพระองค์ลงมาจนพระพักตร์เกือบชิดกับศีรษะของคุณยายทรงแย้มพระสวนอย่างอ่อนโยนพระหัตถ์แตะมือกลานคลำของเกษตรกรชาวภาคอีสานอย่างนุ่มนวลบ่มีผู้ใดฮู้ว่าทรงกระซิบคำใดกับคุณยายแต่แน่นอนว่าคุณยายบ่มีวันลืมเช่นเดียวกันกับในหลวงบ่ทรงลืมราษฎรคนสำคัญที่ทรงพบริมถนนวันนั้นหลังจากที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานครแล้วทางสำนักพระราชวังได้ทรงภาพรับเสด็จของคุณยายตุ่มพร้อมพระบรมรูปหล่อด้วยปูนปลาสเตอร์ผ่านทางอำเภอธาตุพนมให้คุณยายตุ่มไว้เป็นที่ระลึกพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ หลังจากนั้นสามปีคุณยายตุ่มจันทนิตถึงแก่กรรมเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่งหลังจากนั้นลูกหลานได้สร้างธาตุเจดีย์บรรจุอัฐิคุณยายตุ่มจันทนิตไว้ณหน้าบ้านเลขที่ยี่สิบสองหมู่สิบเอ็ดตำบลพระกลางทุ่งอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมในบริเวณพื้นที่สองงานโดยยกพื้นดินดังกล่าวให้เป็นที่สาธารณประโยชน์สมบัติของแผ่นดินภาพคุณยายตุ่มจันทนิตทูลเกล้าถวายดอกบัวสามดอก ถ่ายโดยหัวหน้าช่างภาพส่วนพระองค์อานัทบุญนาคได้บันทึกภาพวินาทีสำคัญที่ถูกเรียกว่าภาพดอกไม้แห่งหัวใจซึ่งต่อมาได้กลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ภาพหนึ่งของประเทศไทยและเป็นภาพที่ใช้แทนคำพูดได้มากกว่าหนึ่งล้านคำพูดนั่นเองครับ